โอเค ฉันเริ่มแล้วการ์ตูนพูดเลย
พูดอะไร
พูดอะไรก็ได้
โอเค วันนี้เราไปอยู่กับตีน่า
ว้าววันนี้เราจะมาเล่น Promote Code ซึ่ง Promote Code เล่นยากมากเลย
ใช่แล้ว
อะไรก็ไม่รู้เธอชอบขยับเป็นไหน
ใครจะเป็นคุณครูดีตีน่า
เอ้ยโย ลบก่อน
อาย
ลบครูก่อนจะได้ไม่ต้องมีครู
โอเค ทำไมมีเก้าอี้แค่ตัวเดียว
<laughs> ใช่ เธอไม่ต้องนั่ง
ไม่เมื่อยขา
ไม่ขา ไม่ขาก็
เอาไปแค่จะนั่ง
<laughs> เออเฮ้ย หายไปไหนแล้ว
ทำไมเราต้องแยกเก้าอี้กันด้วยทำไมเราไม่ไปเอาเก้าอี้มาอีกอะ
มันไม่มีเก้าอี้แล้ว เราไม่สามารถออกไปอ่ะทำคลิปอ่ะ <laughs>
ตีน่า
อะไรเหรอ
อุ๊ยตัวเราหายไปไหน
ไม่ได้หายไป
เราจะไปเรียนกันเราใส่กระเป๋าใบนี้ แล้วก็ใส่ของ
ขอหน่อย
ไม่จะเอาอะไรอีกนะ
ไม่ เราจะเอากระติกน้ำ
เราจะเอากระติกน้ำ
ถ้านั้นเธอไปเอาอันนั้นสิ
อันไหน
<laughs> อันนั้นไง
เดี๋ยวเราต้องไปซื้อของมาใส่กระเป๋าใหม่ ทำไมมีกระติกน้ำอันเดียวอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะสิ เขาน่าจะใจร้าย
เราขอดินสอเป็นม้าโพนี่นะ
โอเค ทำไมฉันเปิดล็อกเกอร์สีม่วงไม่ได้อ่ะ
นี่ไงเปิดได้แล้ว